สิบเก้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับคุณผู้ชม ผมอยู่ที่คลองบางหลวง คลองบางหลวงเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นครั้งแรกของผมมามานะครับคุณผู้ชม สวยจังเลยครับโน่นเขาจัดได้ดีเลย เห็นก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่จะมีตลาดด้วยนะครับ วันนี้วัน วันนี้วันพฤหัสนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นช่วงเย็นๆผมว่าจะจะบรรยากาศจะดีมากเลย ต้องมาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ โอ้โหผ่านไม้ดูเก่ามาก
ตัวเมียค่ะ ไม่อ้อนไม่อ้อนเป็นแมวที่ไม่ค่อยชอบคน
ขายอาหารให้ปลาด้วยนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่เป็นตลาดมีมีตลาดด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะๆของจะเยอะ
อ๋อ อ๋อเสาร์อาทิตย์
ธรรมดาก็จะไม่ค่อยมีคน
อ๋อ
ของก็ไม่ค่อยมี
โอ้ขอบคุณครับ อืมร้านเขาจัดได้ดูดี จัดดีมากเลยครับ กาแฟบางหลวง โอ้แถวนี้อยากมาเห็นกลางคืนจังเลยครับคุณผู้ชม กลางคืนจะสวยมากเลยนะเนี่ย อันนี้เขาขายอะไร เฮ้ยข้างในมันมีเจดีย์ด้วย โอ้โห สวยจังเลย อือหือ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมครับวันหลัง เดี๋ยวจะมาใหม่นะวัน อาจจะเป็นวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่วันพฤหัสก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคนนะ สวยจังเลย ตลาดน้ำคลองบางหลวง ไปยังไงเนี่ย สุดตรงนี้เหรอ อ๋อ มันต้องไปอย่างนี้ได้สิ เดี๋ยว เอ๊ะตรงนี้วัดอะไรคุณผู้ชม เป็นวัดนะเนี่ย
ใช้ไปเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยน สี่พันกว่าบาท
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าสตอมมันจะเปลี่ยน เดี๋ยวพอหมดสัญญารอบนี้ผมรู้ข่าวมาไงว่ามันว่ามันจะเปลี่ยนสัญญาในเรื่องการสับแหลก รีบเราอีกไง
พี่ส่งมาผมจะให้เหลียว
มันเตรียมตัวได้แล้วสามเดือนเข้าไป
อ๋อวัด วัดกำแพงบางจากครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมถ้ามามาเที่ยวนะวันเสาร์วันอาทิตย์คุณผู้ชมก็ เปิดแมปมาเลยครับ เปิดแมปมาเลย วัดกำแพงบางจาก รถก็มาจอดข้างในนี่มีที่จอดรถเยอะเลย แต่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมเข้าทางจรัญซอยสามนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเอารถมาถ้าเข้าจรัญซอยสามมันมันไม่มีที่จอดรถนะ คุณคุณผู้ชมต้องเข้ามาทางนี้เลยนี่วัดกำแพงบางจาก ตรงนี้หลวงพ่อบ้านแหลมจำหลอนะครับในอุโบสถตรงนี้ โอ้เย็นดีจังเลย เย็นสบายดี นี่มันน่ามาเดินเที่ยวนะ อยู่ในกรุงเทพเลย ไม่ต้องไปไกล แต่ไม่รู้ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะเยอะเหมือนตลาดน้ำ ตลาดน้ำไอ้คลองลัดมะยมหรือว่าตลาดน้ำตลิ่งชันไหม โอ้โห ดูพระอุโบสถ ดูเก่ามาก
ลองเข้าไปดู จะมี หนึ่งคือพระปางหลายรูปมากลองเข้าไปดูเซิร์ชก่อนนะ สองก็คือเอ่อพระปะพระ
เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระก่อน โอ้ สวยจัง วาดสวย หลวงพ่อบุษราคำ
มันไปมันมันมันโทรมาเหรอ
พ่อลื่นนะ
อาหารตามสั่ง เจยาว เจเยา สวยจังเลย ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา เดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หอมเครื่องเทศ อบเชยโป๊ยกั๊ก ซอยนี้ดีกว่า ไปซอยนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะ อืมยังคงความเป็นโบราณอยู่นะครับคุณผู้ชม ที่นี่คือ ครับ ครับ นี่คือกรุงเทพนะ ก๋วยเตี๋ยว โอ้
แวะก็นั่งได้นะครับชายคลองเย็นๆพักผ่อนก่อนได้
ครับผมครับ ครับผม
กระเป๋าสวยๆมีนะ
ไอ้ไอ้แบบนี้ไปเท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบหมดเลย
โอ้ร้อยห้า
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนั้นสามใบร้อยละหกสิบก็มีมีเยอะใบใหญ่ๆก็มีนะจัมโบ้
อ๋อ ครับครับ
อะไรดู ลายใหม่ๆลายเพิ่งมาส่งให้เนี่ย
เออ ลายแบบนี้สวย
อืมสวยสวยลายละมา
นี่ผมก็ซื้อร้อยหนึ่งเหมือนกันแบบน่าจะแบบเดียวกันเลยมั้งตัวนี้
นะ เออเอออันนี้ร้อยก็อย่างเงี้ยมันมาเยอะเลยตอนเนี้ยกำลังเรียงอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
ค่อยๆดูเหนื่อยก็มานั่งพักได้นะ
ครับครับผม
เออค่อยๆรีวิวดูถ่ายไปอยู่ที่ไหนอะ
อืม ผมอยู่
มาเที่ยว
ผมอยู่นี่เองอยู่สาธุนี่เอง
โอ้สาธุเนี่ยเหรอ
ผมยังไม่เคยมาเลยนะตรงตรงนี้เขาว่าเสาร์อาทิตย์มันเป็นตลาดนัดเอ้ยเป็นเป็นตลาดน้ำ
ทุกวันนี้มีมีสมมติถ้าวันธรรมดาก็มีคนไทยบางคนอยู่ชาวบ้านก็มาเที่ยวบ้างแต่ส่วนมากต่างชาติเยอะ
เอาเหรออ๋อ
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะเขาจะมาดูทาง ยูทูบ ไง
อ๋อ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 
มาเที่ยวบ้านศิลปินคลองบางหลวงนี่แหละเพิ่งจะเปิดใหม่เป็นหนึ่งใน พิพิธภัณฑ์ในหนึ่งในสิบของวัฒนธรรมแห่งของแห่งชาติเลยตอนเนี้ยเขาคัดไว้แล้วเออเขามาโปรโมทเงี้ย
ตัวนี้เลยใช่ไหม อ๋อ
ลง ยูทูบ พวกต่างชาติก็จะมาเที่ยวกันเยอะ
เออตรงนี้มันเป็น
เออก็เลยเลยก็เลยเลยฟื้นมาแต่เมื่อก่อนผมก็ขายของขายผักอยู่เนี่ย
เออ
หลังๆโควิดก็เงียบสนิทหมดต่างคนต่างก็ไปหางานทำข้างนอกหมดแล้ว
อืม สมัยก่อนคนเยอะไหมก่อนก่อนโควิด
เยอะเยอะเยอะร้อยกว่าสี่ห้าสิบปีก่อนตรงนี้ตลาดเก่าเลยนะ
เหรอครับ
ตลาดพวก
อ๋อ
คนในสวนเขาพายมาขายผักขายภูขายผักขายอะไรเนี่ยตลาดภูวงใหญ่ยังไม่มีเลย ตรงนี้ก็ที่อยู่กันเนี่ยเรือเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วอ่ะ
โอ้โห
เออไม่ใช่ล้อเล่นนะเออ
เออตรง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 นี้ถ้าพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่จะดีมากเลยเพราะว่ามันมัน
ก็มีเขาพัฒนาทางนู้นนะไปซี่นู้นนะทางนู้นก็อ่าทางนู้นเขาจุดไฮไลท์เลยอ่ะ
โอ้ เออ อืมเพราะ
ไอ้ทางนี้ก็ยังเป็นชาวบ้านชนบทก็มีอะไรก็มาเก็บขายเก็บเกี่ยวกับเพื่อนนักท่องเที่ยวได้มันก็พอไปได้เออก็อยู่ได้แหละ
ครับ ครับ
ก็สนุกไปวันๆนี้
ครับผม โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินไปนี่กัน
เออค่อยๆไปเลยเดี๋ยวมานั่งพักได้นะเออมีเวลาเหนื่อยก็มานั่งพักกัน
ครับผม ครับผมครับผม ครับ
พักผ่อนได้มานั่งเที่ยวนั่งกินนั่งดื่มน้ำผลไม้มะม่วง
โอ้คุณผู้ชม นี่
มะพร้าวปั่นเอสวนเอ
หายากนะครับบรรยากาศแบบนี้นี่ไม่น่าเชื่อว่าจะ
นวด
ในกรุงเทพนะคุณผู้ชม โอ้ อันนี้วัดอะไรเนาะนี่เนาะ ขออนุญาตไม่รู้นะครับพอดีไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคุณผู้ชม ที่มันก็ มาแบบโดดๆมาเลยไม่ได้หาข้อมูลอะไรหรอก มาเจอก็ ถ่ายเลย พระเจดีย์องค์นี้ดำเนินการสร้างโดยพระราชสิทธิวรคุณวงเล็บสุรินทร์ สุ สุปัญโย อนุสาวรีย์ พระเจ้าตากสิน โอ้นี่ไงชื่อวัด วัด คูหาสวรรค์วรวิหาร วงเล็บวัดศาลาสี่หน้า วัดสวยครับคุณคุณผู้ชม ตรงนี้คงจะเดินไปไม่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์ วันอาทิตย์เดี๋ยวมาเดินพาคุณผู้ชมมาเดินดูใหม่นะ วันนี้วันพฤหัสก็ไม่มีอะไร โรงเรียนสุธรรมศึกษา ครูทองหล่อมณีสุธรรมผู้ก่อตั้ง พุทธศักราช สองสี่แปดสอง โอ้ สองสี่แปดสอง เจ็ดแปดสิบปี ยังเป็นบ้านไม้อยู่เลยครับคุณผู้ชม บ้านเลขที่หนึ่งหกแปดเพชรเกษมยี่สิบแปดแยกยี่สิบสอง โอ้ บ้านเก่า บ้านเก่าแก่ โอ้ ไม่รู้ว่าเขานั่งเรือเที่ยวแบบนี้ต้อง จ่ายเท่าไหร่นะ ต่างชาติ ต่างชาติโบกมือ อ๋อ เดี๋ยวก็ไปในข้างใน ข้างในมันเป็นยังไง ขายในบ้านดีป้าอีทตามสั่ง ตันตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะตันแล้วนะ ตันแล้วครับคุณผู้ชมไปไม่ได้ ครับ ตรงนี้ซอย เอ่อ <laughs> จรัญสนิทวงศ์สามนะครับ จรัญซอยสาม
แต่ที่ที่ความรู้สึกที่บอกโบ๊ะโบ๊ะอ่ะโบ๊ะคือ ช่วงเวลาไอ้เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ตรวจ เขาเขาเขา
นี่ ผมเอามอเตอร์ไซค์มาแอบไว้ตรงนี้ ไม่รู้ถ้ารู้อย่างนี้ไปเข้าทางวัดบางจากดีกว่า ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านครับ